ข้อมูลมาแล้ว นี่อยู่แผ่นไหนเนาะจะ
มาไว
มาไวรู้สึกว่า เอฟ ซี จะเริ่มช่วยแต่ผมจำได้ว่า นก นกนี้ผมเคยเคยแปลและเคยหัดดูไปแล้วครั้งหนึ่งจำไม่ได้ว่าพศไหน ถ้าใครว่างลองไปค้นดูนะ
หาข้อมูลไว้รอก่อน
หาข้อมูลไว้รอเลยเพราะว่า เดี๋ยวนะ
ชัดชัด
นะ ให้ดูนะนี่ ผมเคยไปแปลไปแล้วครั้งหนึ่งผมจำไม่ได้ว่าพศไหน
ครับ
หรือผมยังไม่เริ่ม YouTube หรือเปล่านี่ยังจำไม่ได้
นานเนาะ
แต่ว่าจำได้ว่านกฝาหญิงสิรินธร เบื้องต้นก็พศเก้าแปดเนาะพศเกิดนะสองสี่เก้าแปด
ครับ
สองสี่เก้าแปด เกิดวันที่สองก็ชิงออกไปแล้ว ศูนย์สองรู้สึกจะมีเขานะปูศูนย์สองมาแล้วอายุ อายุหกสิบเจ็ดอ้าวย้อนหลังเราอีกหรือเปล่าว่างานนี้เนาะ อันนี้นะพูดให้ฟัง แต่ตามวิจารณ์รูปเนาะเพราะว่า นกคำว่านก ก็มีหก กับหนึ่ง นกหนึ่งตัวแต่ต้นไม้ส่วนมากเราอันนี้เป็นกิ่งไม้นะ
เป็นกิ่ง
กิ่งเก้า
ถ้าเป็นต้นไม้แปลกนะ นี่แหละการมาตีโจทย์กันปัญหาจะนับใบมันรู้สึกว่าจะเยอะเกินไปหรือเปล่า
ครับ
ใบไม้ ผมจำไม่ได้ผมเคยเคยเคยค้นดูแล้วครั้งหนึ่งนะ นก เจ้าฟ้าหญิงสิรินธรรู้สึกว่าจะมีพศไหนไม่รู้จำได้ว่าจำชื่อนี้ได้อยู่แต่ว่า ประมาณสักเจ็ดปีหรือแปดปีหรือเปล่าไม่รู้นะผมไม่มีเวลาที่จะค้นจำไม่ได้ เดี๋ยวพูดให้ฟังก่อนเดี๋ยวค่อยเกริ่นๆไปนิดหน่อย เห็นไหม สังเกตแปลกมันแปลกอยู่อย่างเนาะที่ผมเคยพูดไว้เนาะถ้าทำมานั่งคิดไปตามหลังว่า เลข เลขที่มีรูปวิสาหกิจชุมชนนะทุกครั้งมีศูนย์มาล่างก็มาจริงๆเราไปฝืนมติสวรรค์หรือเปล่า
เราว่าจะโยนมันขึ้นข้างบนไง
เราพยายามจะโยนขึ้นข้างบนเขาก็ยังอยู่ล่างอีกเออแปลกนะ อย่าบอกว่างวดหน้าออกวิสาหกิจชุมชนอีกเราต้องรูดศูนย์แล้วเป็นนี้ นะอันนี้คือบอกล่วงหน้าเลยเพราะอันนี้รูปนกนี่รูป
อืม
แต่ว่ารูปงวดก่อนเว้นงวดนี้เป็นรูปอะไรจำไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยว คิดไม่ออกนะ วิสาหกิจชุมชนนะ ที่จุดเด่นที่ผมทำไมว่าศูนย์ต้องบนคือผู้หญิงปั้นในปั้นเหมือนจะอ่างนะ
ครับ
เห็นไหม รู้สึกว่ามันจะชัดเจนว่าศูนย์ต้องมา แต่ผมคิดว่าบน มันเลยการเป็นผิดพลาดเขายังเดินอยู่เหมือนเดิมอยู่ล่างเหมือนเดิม
หลักสิบด้วย
อืมอ๋องวดก่อนมันเป็นรูปช่างใช่ไหมวันแรงงานใช่ไหม
ใช่ ใช่เป็นท่อ
พอจากช่างมาแล้วก็มาข้ามงวดมาก็มาเป็นรูปนกเออนี่เขาไปคนละโซนแล้ว เออนี่เราต้องคิดแล้วว่านกนี่ เบื้องต้นถ้าเกี่ยวกับเจ้าก็ตามพศคือสองสี่ เห็นนะ สองสี่เก้าแปด เป็นไปได้หรือจะมาออกใกล้ๆกันเนี่ย ว่า
ครับ
ปีคิดเป็นปีอะไรห้าสองเดี๋ยว หกเจ็ดแปด สอง หกเจ็ดแปด สองสามสี่ห้า หนึ่งเก้าห้าห้าเบิ้ลหรือเปล่า ห้าห้าหรือเปล่าไม่รู้
อืม ครับ
ถ้าจะเกี่ยวกับ พระเทพก็น่าจะหนึ่งเก้าห้าห้าเนาะ
ครับ
โอ้ยังมาอีกเลยเลขตัวนี้หนึ่งเก้าห้าห้ากับหกสิบเจ็ดปีย่างหกแปดก็ มาใกล้เบอร์โทรผมถ้าไปไปดูงวดปีที่แล้วก็ออกแปดหนึ่งหกโอแปดหกหนึ่ง
สวยเนาะ
โอ้โหใกล้แต้มเดียวเองเนาะจากงวดเมื่อกี้อะแต้มเดียว ล่างออกอะไรนะปีที่แล้ว หนึ่งเจ็ดหนึ่งบนหนึ่งล่างปีที่แล้วอือหือ
หนึ่งจะมาไหมเนี่ย
อือหือสไตล์เขาน่าคิดนะ ไม่แน่อาจจะเป็นสไตล์เดียวกันคือทั้งบนทั้งล่างตัวเดียวกันนะ
ก็ตีตามนามอ่ะนก
เออแต่นามนก
นี่เป็นนกนก
ที่พยายามตีโจทย์ให้แต่ว่านกคืออะไรเนาะ
ครับ
เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ ศูนย์สองสองศูนย์จ้ะก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่า สามหลักแสน นี่มีวิธีหาคร่าวๆ
คร่าวๆแค่นี้แหละ
ผมจะเก็บข้อมูลแล้วผมจะไปไล่ทีละช็อตทีละช็อต นี่แหละผมจะเริ่มแนะนำว่าหายังไงไปยังไงแบบนี้แล้วเราก็มาตัดสินใจอยู่กับลูก ถามวิจารณ์ลูกว่าเขาเขาแม่นไหม แม่นก็ตรงที่เลขหกตรงแล้ว
ครับ
ดินน้ำลมไฟมาไหมหนึ่ง
มา
นี่เก้าลองลองวิจารณ์เก้าไปอยู่ตรงไหน วิจารณ์เป็นรูปรูป
คนสามคน
คนสามคนสามไปอยู่นู่น
ข้างหน้า
ข้างหน้าเราหลักแสนนู่น
อ่า
ศูนย์น่ะปั้นมา
ครับ
เนี่ยเลขเลขเก้ามาจากไหน
เก้ายังไม่รู้
มดสองตัวหกสองตัว
หก
คือตัวหนึ่งกลับได้หกกับเก้าคือตัวเดียวกัน
อ๋อกลับด้านน่ะกลับทาง
อ๋อนี่แหละเป็นมุกเป็นมุกเขาเรียกว่าเป็นมุกนี่วิจารณ์รูปตามหลังนะถึงหวยออกไปแล้วก็วิจารณ์ให้ฟังเฉยๆเป็นตัวอย่างไป
ครับอืม
ก็ถูกที่ถูกที่สุดคือวิสาหกิจชุมชน จะมีตัวกลมๆศูนย์ออกทุกครั้งเลขล่างด้วย
เรามาวัดกันกับงวดหน้า <laughs> ครับ
งวดต่อไปงวดนี้แล้วงวดหน้าจะมีรูปวิสาหกิจชุมชนหรือเปล่า
อ่า
ถ้ามาจริงผมจะซื้อซุดศูนย์เลยละงวดหน้า
<laughs>
เพราะศูนย์มันกองเยอะแล้ว
ครับ
นะถ้างวดนี้เว้นงวดหนึ่งแล้วงวดหน้ามาผมซื้อศูนย์ศูนย์แน่นอน
อ่า
เพราะว่า น่าจะขึ้นบนนะงวดนี้หรือเราจะดื้ออีกแล้ว
เดี๋ยวรู้กันเดี๋ยวรู้กัน
เออ
ยังไม่พูด
อันนี้ยังไม่ว่ากันนะเดี๋ยวเราต้องหานะมีวิธีหาเยอะเห็นไหมนี่ มันอยู่ใกล้ๆกันนะ เจ็ดสี่เก้าที่เราเก่งกันไว้หวยก็มาออกหนึ่งเก้าหกทำนะ นี่มันมันก็ทำให้เราเจ็บๆนิดหน่อยแต่ว่าถามว่า ถ้าแฟนพันธุ์แท้จริงๆเขาน่าจะอ่านออกว่า บางครั้งเนี่ยพอเราฝันหนึ่งหกใช่ไหม ห้าหนึ่งหกสองห้าหนึ่งหก มันก็มาเชื่อมเก้าตัวเดียว หกหนึ่งหก มันก็พลาดของเราอ่ะ หกหนึ่งหกกับเก้าหนึ่งหกมันก็ตัวเดียวกันที่เรามาดูกรอบแดง ผมก็ไม่คิดว่ามันจะออกนะแต่ความรู้สึกผมก็ได้ต้องทำ ทำให้ดูอ่ะ ผมพยายามเล็งว่าสิ่งที่ชอบคือสองหลักสิบก็ ก็เบื้องต้นมันก็สองศูนย์ละตัวเต็งเขาแต่เขาไปออกล่าง แต่นี้ เนี่ยส่วนมากผมก็เนี่ยเห็นมาขีดมาถึงข้างล่างเนี่ยมันออกแถบนี้เลยทั้งแถบเลย หกเก้าเก้าหกคือหนึ่งเก้าหกคือแถบเดียวกันเลยเนี่ย
ก็หนึ่งหกเก้าเลย
เออมันก็แปลกอยู่นะทำไมความรู้สึกเรามัน
ก็หนึ่งหกเก้านะ
เซนส์มันส่งแต่มันเป็นหนึ่งหนึ่งหกเก้าใช่ไหม
ใช่ครับในกรอบเลย
แถวสุดท้ายมันจะเป็นหนึ่งหกเก้าเออมันก็แปลกอยู่นะ
ครับ
เออก็ถือว่าโอเคนะเป็นบทเรียนความรู้ไปถือว่า ถามว่าสุ่มแบบนี้ดีไหมดีนะ เพราะเห็นภาพด้วยตัวเอง
ใช่ครับ
เอฟ ซี ก็เห็นด้วยตัวเอง บาง บางบางยูทูบเบอร์บางคนก็เอาลักษณะการเดินของเราไปใช้อยู่ ก็ดีใจนะที่นำเสนอไปเนาะไม่ว่ากัน ก็ไม่ว่าหรอกเพราะว่า ก็เป็นบทเรียนนะครับจำจำไว้นะครับไม่เสียหลาย ก็หัดทำดูมั่งนะครับก็กระจายความรู้ไปนะครับก็ถ้ามันพอได้ก็ถือว่าดีอ่ะ ก็ถือว่าโอเคนะประมาณหนึ่ง ถ้ามาเซนเราน้ำผึ้ง น้ำผึ้งก็หนึ่งเนาะ
ครับ
ถวายหลอดไฟหก หกหลอดสองวัดก็หกหกหนึ่งหกหก ที่ผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านหมู่แปดฝันหกหนึ่งหก
โอ้โหแต้มเดียว
มันก็กลับหัวกลับหางตัวเนาะ
ครับ
ถือว่าเออก็พลาดพลาดเป็นบทเรียนนะ แต่ถือว่าเลขเข้ากลุ่มหมดแต่ไปคนละทิศคนละทางเนาะ เนาะเพราะว่า ก็บางคนเขาก็ได้จากอาจารย์แม่ตรงๆเห็นเขาโทรมาอยู่เขาบอกว่าจับอาจารย์แม่ชอบศูนย์ก็เลยเล็งไม่กี่ศูนย์เอง เขาก็เล็งศูนย์เจ็ดศูนย์สองศูนย์สามไล่หมดทุกตัวน่ะประกบศูนย์ก็ถูกของเขานะ ถือว่าเก่งเอา
อืม
คือบางครั้งก็ความรู้สึกว่าสองมามันนี้บางครั้งเราแยกไม่ออกว่าบนล่าง
ครับ
หนึ่งก็หกก็มาใช่ไหม
ครับ
นี่เรามันไม่มีตัวประกอบคือเลขเก้า
แต่ลุงก็ระวังอยู่ว่าเก้าระหว่างเก้าจะมา
เก้าเนี่ยมันก็กวนนะเพราะว่าหนึ่งเราแต่เป็นงวดที่แล้วระวังมีหกกับเก้าอยู่นะมันมันย้อนหลังเรางวดหนึ่ง
ครับ
ใช่
งวดที่แล้วระวังมีหกกับเก้าอยู่
วางสองตัวเลย
เออก็ถือว่าโอเคอยู่ประมาณหนึ่งเซตกลุ่มเราก็พอใช้ได้อยู่แต่ว่าการคอมเมนต์อาจจะไม่ถูกตำแหน่ง
ใช่ครับ
คือสองห้าหนุนไปอมทรัพย์ สามตัวหัวมาสามตัวท้าย เลขบนเรามาเลขล่างมันจะเป็นลักษณะนี้เนาะบางครั้งก็อันนี้แล้วเป็นบทเรียนไป ไม่รวบ นะครับอยู่ประมาณนี้ก็ไม่ว่ากันนะ งวดต่อไป จะต่อไหมลุงบันไดเดิมได้ได้จ้ะก็
ยังไม่เปิด
คือคือสำหรับคนที่รู้แก้วรู้ไปศึกษาเองอ่ะ ผมจะบอกอยู่อย่างคนที่หัดหาใหม่ๆเนี่ยจะแม่นผมบอกบอกตรงๆสำหรับอาจารย์ที่เกิดใหม่อ่ะ ไม่ไม่ว่าจะอยู่ในกลุ่มผมก็ช่างอ่ะส่วนมากจะแม่นนะ เพราะหนึ่งเขาจะไม่มีทางซิกยังไม่มีอะไรเยอะ จะมองตื้นๆแล้วจะแม่นนะอยู่ประมาณนี้
ครับ
ก็สำหรับคนที่กำลังหัดอ่านขึ้นมาใหม่ๆผมว่าแม่น
ไหนดูไอ้ตัวที่เขียนตรงหัวหน่อย
การบ้าน
อ๋อตัวหัวใช่ไหม
ไอ้ที่เราเขียน
คือมันไปถอดแล้ว
เนี่ย
ทำไมเราต้องไปถอดเป็นงี้ทำไมมาทำให้เรา นี่เป็นครั้งที่สองนะ
ต้องต้อง
แต่วันนั้นก็ตรงตรงใช่ไหม
ครับ
สองสามห้าใช่ไหม
ครับ
ตัวหัวแต่ไปออกล่างนะวันนี้อาจจะเป็นโต๊ดแต่ถือว่า
อืม ไอ้ที่เขียนตัวเนี้ย มีที่นี่ที่เดียวนะจ๊ะที่เปิด <laughs> เนี่ย มันเป็นยังไง
แล้วก็บางคนก็จับเซต
จับเซตนี่ไปเล่น
ยกหมดใช่ไหมเซตนี้คือเล่นทั้งหมดเซตเลย
ครับ ใช่ เพราะลุงบอกว่าเลขมันดังแล้วมันจะขึ้นบน ก็พูดกันอยู่เนาะ
อ่าที่ไหนได้ก็ลงไม่ขึ้นบน
อ่า ขึ้นบนมาจริงๆมันหนีมาอยู่ที่ว่าลุงบอกให้หลักหมื่นเนาะ
บนแต่ไม่ เออใช่ใช่
ไอ้ตัวหัวลุงพูดอยู่
มันขึ้นบนแต่ว่าไม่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 บนที่เราว่านะ
ใช่ครับ
ไปอยู่หน้าแต่มันมาอยู่ข้างหลังอ่ะ
ใช่ครับ
อือเป็นบทเรียน แต่ผมก็ไม่รู้ทำไมผมไปนั่งนั่งคิดดูทำไมผมถึงชอบเก้าหนึ่งหกก็ไม่รู้ แล้วพอเราก็ไม่ได้ตีโจทย์ให้แตกเนาะมันก็เลยเป็นการพลาดหรือเปล่า
ว่าไม่ได้พูดถึงล่างเลย <laughs> ลุงว่ามันต้องขึ้นมาข้างบนแน่คนมันเล่นกันเยอะอ่า
ต้องขึ้นข้างบนแต่ว่าเราคิดว่าไปหัว
ครับ
แต่มันไปออกหาง
แถมที่เราจะเอียงเอียงนะ ก็แต้มเดียวเองไง
อืม
<laughs> เอียงเอียง
ก็ถือว่ามันพลาดนะไม่ว่า มันพลาดไปแต้มแล้วเล่นไปหนึ่งเก้าห้าโอจ้ะผมก็จัดเก้าห้าเหมือนกัน
<laughs>
ตัวเดียวด้วยโดดๆถ้าออกเก้าหกก็ไม่เป็นไรเพราะว่ามันมันมันไม่ยากนะ ถามนี่ลุ้นมันไหมผมว่ามันนะเพราะว่าลักษณะนี้
ครับ
มันไม่มันไม่ไกลตัวเลยนะ มันมันมันชี้ชัดเพราะว่าทำไมทำไมผมว่าลุ้นมัน เอาแบบนี้ผมชี้ให้ดูกรอบนี้ ให้ดูกรอบนี้ที่ผมเขียนกรอบให้แล้วทำไมมาลุ้นมันผมก็ไล่มาแล้ว แล้วกลุ่มเลขเห็นไหม มันก็อยู่ในโควต้าหมดอ่ะใช่ไหม มาสองศูนย์ หนึ่งหกเก้าเนี่ยมันอยู่ในโควต้าหมดเลยเห็นไหมเพียงแต่เราเบี่ยงไปตัวนี้เก้าสองห้าหนุนไป
ครับ
ไปออมสินหรือเปล่า <laughs> ออมทรัพย์เนาะนี่มันเบี่ยงอยู่นิดเดียวนะตัวนี้อ่ะเขาลองไปนู่นคนละฟาก ก็ถือว่ามันมันเข้าประเด็นหมดนะ
ใช่ครับ
มันไปทุกกลุ่มอ่ะ
ถ้าใครที่ชอบกรอบขอกรอบมาก็ได้เต็มเต็มอ่ะ
ทีนี้มันเป็นงวดที่ผมไม่ได้ปล่อยนานแล้วก็บังเอิญไม่รู้ไงผมแบบสังหรณ์ใจผมก็ว่ากรอบ หวยมันจะอยู่ในกรอบแปดหลักแสนใช่ไหมมีแปดหลักแสน ในกรอบนี้แหละที่เราใช้ประจำ ก็เราไปเล็งแต่ เจ็ดสี่เก้าใช่ไหมหวยก็บอกหนึ่งเก้าหกเนี่ยอยู่ข้างๆกันเนี่ย
ครับ
เออมันเป็นเรื่องแปลกนะ ทำไมถึงมันต้องมีสามตัวอยู่ตรงนี้ ถือว่าเราจับประเด็นพลาดหรืออะไรก็แต่ว่าตัวบ่งบอกเราชัดอยู่
ครับ
ผมว่าลุ้นลุ้นเข้าท่านะลุ้นเลยเห็นตัวเลขด้วย
อืม
แต่ส่วนมากเราจะไปเล็งไอ้ เก้าเจ็ดสี่เก้าเก้าสี่เจ็ด คนก็จะไปเล็งห้าหก แต่หวยไปออกกันหนึ่งเก้าเก้าหกเห็นไหมเนี่ยมันมันมัน เฉียดฉิวเรานิดหนึ่งก็ถือว่าโอเคนะมันเข้าเป้าของเราที่ ผมว่าสื่อตัวนี้ก็ การคิดแนวนี้อ่ะทำให้ให้คนบางคนก็จับเองเขาก็ถูกอ่ะนะครับ
ครับ
นะครับก็ ไม่เป็นไรใครที่ยังรักอยู่สายพันธุ์แบบนี้สายพันธุ์แท้เนาะ
ครับ
สายพันธุ์โม้นี่แหละ
โม้โม้ครับ
โม้อย่างเดียวบางคนจนขมน
ครับ
ไม่ต้องรอผมชี้นำจับเอาเองมั่งเสี่ยงเองมั่ง มันช่วยได้เยอะบางครั้งผมก็ไม่มีเวลาที่จะเซตจะเสี่ยง คือว่างๆก็ผมชี้ประเด็นไปก็ลองไปเสี่ยงดูเขียนใส่ใต้หมอนลองดูเออ รู้สึกว่าจะเข้าท่าไหมแบบนี้มันก็จะบ่งบอกมันจะง่ายขึ้น สุจิตดาสถิตสอนสุดยอดจากคุณลุงจ้ะโอ้ขอบคุณมากจ้ะก็ ก็ผมจะโม้อยู่ประจำแบบนี้ล่ะ อาจารย์แม่มารู้สึกมาทุกงวดในพักนี้
<laughs>
เพียงเราจับประเด็นไม่ถูกเนาะ
ใช่ครับ
วางวางวางผิดช่องผิดอะไรนิดหน่อยแต่รู้สึกจะมาทุกงวดนะ แต่งวด งวดหน้าเราจะเอาอะไรล่ะ
นก <chuckles>
มาแล้วนะโจทย์นะ เดี๋ยวจะ